5 ประเภทในการฝึกไล่ตั้งแต่ Easy นะฮะ Easy ก่อน สบายๆ ใช่ไหมครับ แล้วก็เป็น Marathon Pace Marathon Pace ช้ากว่า Tempo นะครับ Tempo อันที่ 3 ก็คือ Threshold Pace แล้วก็ Tempo นะครับ อันที่ 4 นะครับ Interval Pace นะครับ การฝึกวิ่งลงคอร์ด 400 800 ไม่เกินพันนะครับ สุดท้ายก็คือ repetition นะครับ ก็คือการฝึกวิ่งสั้นๆ สไตล์นะครับ 100 200 เมตร 400 เมตร เริ่มเลยนะครับ อันที่ 1 Easy นะครับ ก็คือการวิ่งที่จะอ้างไปถึงนะครับ การ warm up ด้วยนะครับ การ cool down ด้วยนะครับ รวมไปถึงการวิ่ง recovery จากวันที่หนักๆ และการวิ่งยาวก็นับเป็น Easy ด้วยนะครับ ในเรื่องของความเข้มข้นนะครับของ Easy เนี่ยจะอยู่ในช่วงประมาณ 65-79% ของ Max Heart Rate ขั้นแรกเราต้องรู้จักอัตราการเต้นหัวใจสูงสุดของตัวเราเองก่อนนะครับ อย่างเช่นผมเนี่ยเคยไปวัดมาจะอยู่ที่ 192 beat per minute นะครับ โดยประมาณ อันนี้เป็นวิธีการแบบคร่าวๆนะครับสำหรับเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าอยากได้โซนที่ชัดเจนก็ควรที่จะไปตรวจนะ แต่ช่วงนี้มันก็เอาคร่าวๆไปก่อนนะครับ เพื่อใช้ในการฝึกซ้อม มันจะเป็นช่วงของการเลือกนะครับว่าเราจะใช้ Easy แบบไหน เพราะว่ามันมี Easy แบบอ่อนมากๆ ก็คือ 65% ไล่ไปจนถึง Easy แบบเข้มมากๆ ก็คือประมาณ 79% ของ Max Heart Rate นะครับ ของผมจะอยู่แถว pace ประมาณ 4 4.4 4.3 4.4 ไล่ไปจนถึง pace 5 ต้นๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Easy ของผมนะฮะของเพื่อนๆก็ลองไปคำนวณกันดูนะครับผม ซึ่งเราจะต้องอยู่ในสภาวะที่เราเรียกว่า conversation pace นะครับ ก็คือสามารถที่จะพูดคุยได้นะฮะมันอาจจะอยู่ที่โซน 2 กับโซน 3 ปนๆกันได้นะฮะ แล้วก็เลือกในแต่ละวันในแต่ละ session มันก็จะไม่เหมือนกัน อากาศร้อนบางวันก็เป็นเขาเป็นเนินอะไรอย่างเงี้ยเราคำนวณกันไปด้วยนะครับ แยกมาเป็นประเภทประเภทไปให้ได้นะครับผม ประเภทที่ 1 ก็เลยต้องเรียกว่า easy กันก่อน ก็คือสบายๆนะครับ ไม่ใช่ง่ายๆนะ สบายๆนะครับ สบายๆ สบายๆ ไม่เกิน 79% นะครับ เป้าหมายก็คือเพื่อที่จะอะไรนะครับ ก็เพื่อที่จะพัฒนานะครับในส่วนของร่างกายของเรานะครับ ระบบในร่างกายที่เราเคยคุยกันนะครับระบบ cardiovascular นะครับ ระบบเส้นเลือดอะไรต่างๆนะ ให้มันแบบ flow ดีนะครับ มีถนนหนทางไปสู่ทุกๆเซลล์ในกล้ามเนื้อในร่างกายของเราเนี่ยได้อย่างสะดวกนะครับ รวมไปถึงกระดูกเส้นเอ็นอะไรต่างๆของเราจากการวิ่งหนักนะครับ ในการวิ่งหนักในการลงคอร์ดในการวิ่งยาวในการลง tempo เร็วๆอะไรเงี้ยมันจะต้องมีการ easy ก็คือ recovery เป็น active recovery เข้ามาช่วยนะครับ เพื่อที่จะให้ Blood supply นะครับก็คือปริมาณของเลือด ปริมาณของอากาศที่เข้าไปในร่างกายออกซิเจนที่เข้าไปในร่างกายเนี่ยมันจะต้องไปกับเลือดนะครับ ให้มันมีมากขึ้นนั่นแหละ ก็คือการฝึก endurance ของร่างกายเราไปด้วย แล้วก็เป็นการเสริมสร้างระบบภาพรวมของ cardiovascular นะครับ ก็คือ ระบบเส้นเลือดและหัวใจทั้งหมดนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือเป้าประสงค์ของการฝึก Easy นะครับ อย่างที่2นะครับเป็นประเภทของการฝึกซ้อมในตารางของผมเนี่ยจะเรียกว่า marathon pace นะครับหรือการฝึกซ้อมในความเร็วมาราธอนนั่นเองนะครับ ซึ่ง จะอยู่ในช่วงแถวแถว pace 4.1 4.2 4.3 แถวๆนี้นะครับ ซึ่งเป็น pace ที่เร็วกว่า Easy ขึ้นมา แต่ยังไม่ได้ถึงกับ Tempo ยังไม่ถึงกับ Threshold นะครับ ยังไม่ได้ชนตรงโซน 4 มากนัก ของผมก็จะอยู่ช่วงนี้แหละนะครับ เพื่ออะไรนะครับ เพื่อที่จะฝึก steady นะครับ ฝึกวิ่งแบบ คงที่แล้วก็มั่นคงในความเร็วที่ค่อนข้างที่จะ สบายกึ่งสบายกึ่งไม่สบายนะครับ เริ่มที่จะแบบต้องใช้ความพยายามที่สูงขึ้นนั่นเอง ซึ่งจะใช้ความเข้มข้นเนี่ยใช้ความเข้มข้นในการฝึกซ้อมเนี่ยอยู่ที่แถวแถว80ถึง90%นะครับของ Max Heart Rate เลยนะฮะตัวนี้เนี่ยเราจะไม่ก้าวไปสู่ ตรงส่วนของ anaerobic นะครับ ตัวนี้ยังจะใช้เป็น aerobic อยู่นะฮะ aerobic อยู่ แต่ว่ามันก้ำกึ่งกัน คือ marathon pace เนี่ยคือมันจะยังไม่ใช่ tempo ซะทีเดียวนะครับ แต่ marathon pace เนี่ยเราไว้ใช้ฝึกเพื่อที่จะทำความคุ้นเคยกับความเร็วมาราธอนเนี่ยเพื่อที่จะฝึกทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจด้วยนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยจะต้องต่อสู้กับร่างกายที่เมื่อยล้า มีการฝึกคิดที่จะจัดการในความรู้สึกของเราที่จะต่อสู้กับอาการต่างๆ พวกนั้นนะครับ เพื่อที่จะให้ผ่านไปได้ หรือว่ามีการเลือกหรือว่ามีการปรับท่วงท่าอะไรต่างๆ ในระหว่างที่วิ่งนะครับ เราเริ่มมีทักษะในการวิ่งที่เยอะขึ้นดีขึ้นนะครับ เราก็จะสามารถเปลี่ยนรูปแบบการวิ่งในช่วงที่เราวิ่งได้บ้างนะครับ เพื่อที่จะลดปัญหาอะไรบางอย่าง เราปรับแต่งการวิ่งได้อะเวลาที่เราวิ่งสมมุติว่าเรารู้สึกว่า มันเป็นขึ้นเนินอย่างเงี้ยสมมุตินะมันเป็นขึ้นเนินขึ้นเนินไปอย่างเงี้ยเราก็ปรับ cadence ให้เร็วขึ้นใช่ไหมครับเร็วขึ้นมันก็จะเหนื่อย เพื่อที่จะเรารู้อยู่แล้วว่าพอเราไปถึงตรงจุดปลายยอดเขาแล้วเราวิ่งลงเนินไปเราก็ปรับเป็น cadence ยาวนะฮะแล้วก็มาดึงความเหนื่อยของเราเนี่ยกลับคืนมาหายใจเข้าลึกๆแล้วก็สามารถปรับ heart rate กลับมาได้ คือมันเป็นเรื่องของการวางแผนด้วยนะครับ marathon pace เนี่ยมันก็เลยจำเป็นที่จะต้องไม่ถึงขั้นที่มันเหนื่อยล้าเหนื่อยหนักมากเกินไป เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมันจะไม่จบมาราธอนใช่ไหมเราเลยเลือก pace แถวๆต่ำกว่า threshold ลงมา เป้าประสงค์นะครับก็คือเพื่อที่จะฝึกประสบการณ์ครับใน pace นี้ใน condition นี้นะครับในความเร็วนี้ ใน ลักษณะกายภาพและก็จิตใจของเราเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะครับเพื่อที่จะให้เกิดประสบการณ์นะครับในการฝึกซ้อมในร่างกายของเรานะฮะเพื่อให้เราจดจำได้นั่นเองนะครับเพื่อให้เราจดจำได้นั่นเองนะครับสำหรับนักวิ่งหน้าใหม่นะครับที่ไม่เคยวิ่งยาวอย่างเงี้ยไม่เคยวิ่งไกลๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าไม่ได้ฝึกเลยเราก็จะลั่นใช่ไหมเวลาเราไปวิ่งเราจะวิ่งเร็วบ้างช้าบ้างมันก็จะเหนื่อยสลับเดินสลับอะไรมันทำให้มันมีปัญหานะครับมันมีปัญหาก็คือว่ากล้ามเนื้อมันใช้ไม่ต่อเนื่องนะแล้วก็เดี๋ยวเร็วเดี๋ยวช้ามันก็เคลียร์แลคติกไม่ทันอะไรต่างๆไม่ทันอะไรซึ่งเป็นวิธีการที่ไม่ถูกต้องนะครับสำหรับการฝึกมาราธอนจริงๆเราก็ควรที่จะ steady run นะครับก็คือวิ่งต่อเนื่องนะวิ่งต่อเนื่องใน pace เป้าหมายนะแล้วก็ฝึกความเคยชินนั่นเองนะครับสุดยอดเลยนะครับถ้าเราทำได้เราก็จะจดจำท่วงท่านั้นได้ระยะก้าวนั้นได้ speed รอบขา cadence ของเราได้ สำหรับการฝึกฝนประเภทที่3นะครับนั่นก็คือ threshold นั่นเองนะครับการฝึกวิ่งในช่วงที่เป็นประตูไปสู่กรดแลคติกนะครับประตูไปสู่การที่เกิดกรดแลคติกขึ้นมาในกล้ามเนื้อของเราที่มากขึ้นนะครับมากขึ้นสูงขึ้นมากขึ้นสูงขึ้นเพราะว่าเราก้าวเข้าไปสู่การวิ่งโดยใช้ ระบบ anaerobic มากขึ้นนะครับแทรกเข้ามาอะไรเงี้ยทำให้กรดแลคติกมันมากขึ้นนะครับ threshold เนี่ยมันก็เป็น steady แบบหนึ่งนะครับก็คือการวิ่งต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องนะครับเพื่อที่จะให้เราเนี่ยเข้าไปสู่จุดที่การใช้อากาศที่แบบเต็มที่มากขึ้นนะครับเต็มที่มากขึ้น จากเดิมนะฮะเพื่อดันตัวของอัตราการหายใจของเราเนี่ย VO2 max ของเราเนี่ยให้สูงขึ้นไปสูงขึ้นไปนะครับเพื่ออะไรนะครับเป้าหมายจริงๆอ่ะก็คือเพื่อให้เวลาเราวิ่งมาราธอนเนี่ยซึ่งเราวิ่งต่ำกว่าตรงนี้เนี่ยมันสบายขึ้นเรื่อยๆนั่นแหละนะฮะมันก็เป็นการฝึกความเร็วแบบนึง threshold pace เนี่ยส่วนใหญ่นะครับเวลาเราฝึกเราจะฝึกเป็นลักษณะ interval นะครับเป็น cruise interval นะครับก็คือเป็นการฝึกที่แบ่งเริ่มแบ่งแล้วเราไม่ได้วิ่งยาวทีละ 7-8 โลหรือว่า10 โลแล้วเราก็แบ่งวิ่งทีละ3โลทีละ4โลนะครับ ในส่วนของความเข้มข้นของการฝึกตัว threshold เนี่ยก็จะอยู่ที่ 88 ถึง 92% ของ max heart rate นะครับซึ่งเป็นความพยายามที่เริ่มที่จะสูงขึ้นมากขึ้นกว่าเดิมมากๆจากตัว marathon pace แล้วก็ตัว Easy นะครับซึ่งมันเป็น comfortably hard แล้วนะครับก็คือสบาย ยังสบายอยู่นะยังไม่ได้สบายเท่ามาราธอนมาราธอนนี่ต้องสบายประมาณหนึ่งเลยใช่ไหมเพราะว่าเราวิ่ง 3-4 ชั่วโมงต้องสบายประมาณหนึ่งนะถ้าเหนื่อยยากเนี่ยแย่เลยอันนี้ก็คือเหนื่อยยากขึ้นมาอีกหน่อยนึงแต่ว่าก็ยังเป็น comfortably อยู่ก็คือเป็นความสบายที่ hard นะครับเริ่มยากแล้วนะฮะตัวนี้เนี่ยเวลาเราฝึกนะครับเราจะฝึกแบ่งวิ่งไปทีละประมาณสักเต็มที่ไม่เกิน 4-5 โลนะครับ3 โลเนี่ยเต็มที่นะครับของผมเนี่ย ก็คือคอร์ดยาวๆนั่นแหละนะแล้วก็แบ่งวิ่งนะครับตัวนี้จะช่วยให้เราเนี่ยมีการเพิ่ม endurance ขึ้นมาจริงๆนะครับ ในตัวเรา endurance ของมาราธอนนะครับ ก็คือเวลาเราฝึกตัว cruise interval เนี่ยบ่อยๆเนี่ยมันก็จะทำให้เวลาเราลด pace ลงมานิดนึงเนี่ยเป็น สมมติอย่างของผมนะยกตัวอย่างอย่างของผมเนี่ยผมฝึก threshold pace เนี่ยผมจะฝึกที่ pace 40 4.0 ถึง 4.1 แถวๆนี้นะครับไม่เกินเนี้ยหรือ3 ปลายๆ 3.5 4.0 4.1 แถวๆนี้ใช่ไหมมันก็เร็วมากเลยนะผมเองก็ต้องแบ่งวิ่งอ่ะผมวิ่งได้เต็มที่ไม่เกิน3โลก็จะเริ่มเหนื่อยแล้วแต่ว่าเราก็จะต้องรักษาฟอร์มของเราด้วยนะไม่ใช่แบบ all out แบบใส่จนหมดอันนั้นก็ไม่ใช่นะครับต้องปรับใหม่ของผมก็คือโอเควิ่งไปให้ได้นะฮะความพยายามประมาณ 90% นะครับ 90% ไม่เกิน 90% 92% แถวๆนี้นะเสร็จแล้วปุ๊บพักนะฮะพักประมาณสัก 2-3 นาทีเสร็จแล้วก็ไปต่อนะครับจำนวนอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ดูในตารางนะฮะเราดูในตารางอันนี้วันนี้เรามาพูดถึงประเภทใช่ไหมอันนี้ก็คือ จำนวนแต่ละวันอะไรต่างๆมันก็คือไม่เหมือนกันไม่เท่ากันนะครับ <laughs> เป้าหมายนะครับเป้าประสงค์ก็คือ improve endurance นั่นเองนะครับสั้นๆเลยนะครับทำให้ความอึดของเราเนี่ยสูงขึ้นนะครับของการฝึก threshold มา ถึง ตัวที่4นะครับประเภทที่4ที่เพื่อนๆก็ถามกันเข้ามาบ่อยมากๆแล้วก็เห็นลงกันเยอะมากๆเลยนะครับนั่นก็คือ interval pace นะครับที่เราชอบเรียกว่าลงคอร์ดนั่นแหละอันเมื่อกี้ก็ถือว่าเป็นลงคอร์ดแบบหนึ่งนะ cruise interval แต่ว่า cruise interval เนี่ยจะเป็นคอร์ดยาวๆบางทีเราก็วิ่งตามถนนตามอะไรได้ใช่ไหมครับหน้าบ้านอย่างเงี้ยไปกับ2โลกินน้ำอะไรเงี้ยผมก็ใช้แถวนี้หน้าบ้านแต่ถ้าเป็น interval pace นะครับมันจะเร็วขึ้นไปอีกเราพูดสั้นๆว่ามันเป็น VO2 max interval นะครับซึ่งมันคือการฝึกเพิ่มตัวอัตราการ หายใจเอาออกซิเจนเนี่ยดูดซึมออกซิเจนเนี่ยเข้าไปในร่างกายนะครับเพื่อให้มันสูงขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าเราหายใจครั้งหนึ่งเนี่ยแล้วเราได้ออกซิเจนมากขึ้นกว่าเดิมเนี่ยมันก็จะทำให้โอกาสที่กล้ามเนื้อของเราต่างๆเนี่ยมันได้ใช้ออกซิเจนเนี่ยมันก็จะสูงขึ้นใช่ไหมมันก็จะเร็วขึ้นมันก็จะดีขึ้นนั่นแหละนะมันก็จะเต็มประสิทธิภาพมากขึ้นสำหรับคนที่ VO2 max ต่ำๆหายใจเข้าไปทีนึงเนี่ย มันก็ไม่พอมันเหมือนกับเครื่องยนต์มันไม่ใหญ่พอนะครับคนที่มี VO2 max สูงๆเนี่ย VO2 max สูงๆนะครับก็เหมือนคนที่แบบเครื่องยนต์เนี่ยใหญ่นั่นแหละ <laughs> กินน้ำมันเข้าไปได้เยอะนะครับอากาศก็คือมันไม่มีที่สิ้นสุดอยู่แล้วใช่ไหมมันก็เหมือนน้ำมันที่ไม่มีที่สิ้นสุดนะก็คืออากาศนะครับเวลาเราหายใจเข้าไปเนี่ยคือเครื่องยนต์เราใหญ่เราก็ได้ พลังเยอะนะครับได้แรงม้าที่เยอะมากขึ้นนั่นแหละง่ายๆนะครับ ตัวของ intensity นะครับก็คือความเข้มข้นของการฝึก interval pace นะครับก็คือ 98 ถึง 100% เอา 95 นะ 95 ถึง 100% แถวๆนี้นะครับ มันก็เป็นความเร็วที่ ก็จะสูงที่สุดนั่นแหละ ก็จะสูงที่สุด แต่ว่าเรา พยายามที่จะให้มีความรู้สึกว่า hard นะครับ hard หนักนะฮะเป็นความเร็วที่ define สั้นๆออกมา ให้เพื่อนๆเข้าใจก็คือเต็มที่เลย 5 กิโลอ่ะ 5K pace เนี่ย วิ่งไปหมดที่ 5 กิโลเนี่ย pace อะไร ก็เอา pace นั้นนะครับ มาใช้ในการฝึก interval ได้เลยนะครับผมเอาง่ายๆนะครับ อย่างของผมก็ประมาณ pace 3.4 แถวๆนี้นะครับ 3.4 3.5 3.3 3.4 3.5 แล้วแต่วันนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็น interval pace ของผม ผมก็จะลงเลย pace นี้นะครับที่ 400 เมตร 800 เมตร 1,000 เมตร แถวๆนี้นะครับ ไม่เกินนี้นะฮะ ถ้ายาวกว่านี้เราก็ต้องปรับเป็น pace ที่มันช้ากว่านี้หน่อยหนึ่งเนาะ มันก็เป็นเป้าประสงค์ที่แตกต่างกัน อันนี้ก็คือเราพูดถึงนักวิ่งมาราธอนนะครับ นักวิ่งมาราธอนจะฝึกแบบนี้ ตัวนี้ interval pace เราก็จะฝึกแถวๆ VO2 max เราไม่ได้ทำบ่อย 2-3 อาทิตย์ถึงจะทำทีหนึ่งเพื่อให้กระตุ้นร่างกายนะครับ โอเคนะฮะ ตัวนี้เป้าประสงค์นะครับก็เพื่อที่จะ stress นะครับ ก็คือเกิดความเครียดสร้างความเครียดในระบบแอโรบิกนะครับ แต่เดิมเนี่ยเราฝึก threshold เนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้สร้างความเครียด ให้ระบบแอโรบิกมาก เพราะว่าเราก็ยังไปแตะอยู่แค่แถวแถว threshold แล้วก็เลี้ยงเลี้ยงไว้ใช่ไหมมันก็ยังก้ำกึ่งกันอยู่ระหว่าง lactate กับไม่ lactate นะครับแล้วก็ร่างกายก็ปรับตัวให้อยู่ตรงสปริงตรงนั้นแข็งเด้งแข็งเด้งอยู่ตรงนั้นแต่ตอนนี้คือเราฝึกแบบก้าวข้ามตัวโซน 4 ขึ้นมาเรามาอยู่โซน 5 แล้ว เราเหนือกว่าโซน 4 แล้วนะครับ เหมือนกดดันลงไปที่ตัวของแอโรบิกนะครับ ระบบแอโรบิกทั้งหมดเนี่ยมันก็จะเริ่มแบบฮืดฮาร์ดฮืดฮาร์ดมันก็เหมือนกับเวลาที่เราวิ่งวิ่งไปนะครับ เร็วๆเนี่ยวิ่งไปเร็วๆแล้วมันก็ หายใจแรงนะฮะเหมือนเราต้องการออกซิเจนเข้าไปเยอะๆเนี่ยมันก็ไปกระตุ้นนะครับกระตุ้นระบบร่างกายของเราทั้งหมดว่าเอ้ยฉันต้องการออกซิเจนมากขึ้นฉันต้องการออกซิเจนมากขึ้นนะฮะเร็วขนาดนี้นี่ร่างกายไม่ไหวนะเราฝึกตัวนี้เราไม่ต้องวิ่งนานมากนะครับเต็มที่ก็2 นาที 1 นาที 2 นาที 3 นาทีแถวๆนี้ก็ถือว่านานแล้วนะครับอย่างคอร์ดพันอย่างเงี้ย3 นาที กว่าๆนะครับไม่ถึง 4 นาทีเนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับสำหรับ 800 หรือว่า 400 ก็จะสั้นลงมาอีกนะก็คือพอดีพอดีสำหรับ interval pace ครับ และสุดท้ายนะครับ5นะครับประเภทที่ 5 ก็คือ repetition นะครับก็คือการวิ่ง repeat น่ะ เป็นการวิ่งที่เร็วที่สุดนะฮะในการฝึกต่างๆของ การฝึกมาราธอนในรอบนี้นะครับ repeat คืออะไรนะครับ repetition ก็คือสไตล์นั่นแหละหรือว่าจะเป็นแบบมันแล้วแต่เราจะเรียกบางทีมันก็เรียกเป็น court interval เหมือนกันนะแต่ว่ามันเร็วกว่านั้นอีกนะครับวิ่งอยู่ที่แถวแถว mile pace นะครับก็คือความเร็วแถวแถวประมาณเร็วที่สุดใน 1 ไมล์ของเรานะฮะมันจะอยู่ของผมจะอยู่ประมาณ 3.2 นะ 3.2 3.3 3.1 3.2 3.3 บางคนก็ pace 2ไปเลยนะครับ บางคนก็ pace 4อะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าตัวนี้เราเอาว่าเราวิ่งรอบสนามส้มเนี่ย4รอบหมดนะ4รอบนะต่อกันแล้วหมดเลยนอนเลยนะครับ อันนั้นแหละ pace นั้นนั่นแหละนะครับ ผมเคยฝึกแล้วนะครับในMy Pace เนี่ยจะวิ่งกันอยู่ที่แถวแถว pace 3.2 นะครับ เดี๋ยวมีคลิปขึ้นให้ดูนะ การฝึกตัวนี้เนี่ยเพื่อที่จะอะไร 3 อย่างแล้วกันนะครับ Speed Form แล้วก็ Running Economy นะครับ Speed คืออะไรนะครับ ก็คือการเข้าถึงความเร็ว มันเร็วไง เร็วกว่าทุกอย่างนะครับ เร็วกว่าการฝึกทุกอย่าง เร็วกว่าการฝึกเพื่อร่างกายของเราทุกอย่าง ร่างกายที่แบบภายในของเรานะ เช่น การฝึกเพื่อ VO2 max การฝึกเพื่อ threshold ใช่ไหม การฝึกเพื่อ recovery ต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้ไม่ใช่ ตัวนี้มันคือการฝึกเพื่อที่จะให้ท่าทางของเราเนี่ยมันได้นะครับ ท่าทางของเราในการเข้าถึงความเร็วเนี่ยมันเข้าใจมากขึ้นนะครับ สมองเราเนี่ยฝึกสมองเราแล้วตอนนี้สมองเราเนี่ยมันรู้จักความเร็วนี้นะครับ เฮ้ยเร็วว่ะ เร็วมากๆเลยนะครับ เร็วมากๆเลย กดวิ่งไป โอ้โห เร็วจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราฝึกซ้อม repetition เนี่ยฝึกเร็วนะครับเนี่ย เวลาเราวิ่งไปสมมติ 100 เมตร หรือ 200 เมตรเนี่ย pace ของผมประมาณสัก 40 วิอย่างเงี้ยนะ pace 3.00 3.1 อะไรเงี้ย เราจะต้องรักษาฟอร์มท่าวิ่งเราให้ดีนะครับ ให้ถูกต้องนะ มั่วซั่วผิดเพี้ยนไม่ได้เลยนะครับ เวลาสังเกตดูนะครับ เวลาเราวิ่งนะ ครั้งแรกเนี่ยจะดีที่สุดใช่ไหมครั้งแรกจะดีที่สุดเลย วิ่งปุ๊บ วอร์มเสร็จปุ๊บวิ่งปุ๊บ100 เมตรแรกหรือว่า 200 เมตรแรกเนี่ย จบปุ๊บเราจะแบบโอ้โหเหนื่อยมากๆเลย แล้วก็ฟอร์มการวิ่งเนี่ยดีมากๆเลย อันนั้นนะครับจำมาไว้นะครับ เพราะมันคือดีที่สุด ครั้งแรกครั้งที่2เนี่ยจะดีที่สุดนะครับ พอครั้งที่ 3 ครั้งที่ 4 ครั้งที่5นะครับ รอบที่5เนี่ยมันจะเริ่มเหนื่อยใช่ไหมมันจะเริ่มเหนื่อย มันจะเริ่มท่ามันจะไม่ใช่แล้ว มันจะเริ่มมั่วซั่วแล้วนะ การฝึกตัวนี้ repeat ตัวนี้ ห้ามพักน้อยเป็นขาดนะครับ คือจะต้องพักจนรู้สึกสบายเลย จนรู้สึกแบบ รู้สึกว่าวิ่งกลับไปวิ่งได้เหมือนกับครั้งแรกๆ อาจจะไม่ใช่พักนานจนแบบ <laughs> นานไปอะนานจนเหงื่อแห้งเลยก็ไม่ใช่นะ สมมุตินะ100 เมตร อย่าง100 เมตร แล้วก็ jog แล้วก็100 เมตร อย่างเงี้ย ปกตินะฮะ ถ้าเกิดว่าฝึกซ้อมเร็วๆ ฝึกแบบสไตล์แบบ repeat จริงๆเนี่ย พัก 3 นาทีนะฮะ100 เมตร วิ่ง100 เมตรนะ100 เมตร 10 11 12 13 วิวิ่งไปเลยครับปึ๊บ พัก 3 นาทีครับ หายเหนื่อยเลย ค่อยวิ่งอีกทีหนึ่งนะฮะ เพื่ออะไรนะครับ เพื่อให้ร่างกายมันจำท่าแล้วก็ความเร็วตรงนั้นได้ให้ได้จริงๆ เพราะว่าถ้าไม่งั้นเนี่ยมันจะเหนื่อยเกินไปจนเราจะจำอะไรไม่ได้เลย แล้วก็อาจจะเสี่ยงต่อการบาดเจ็บอะไรทุกอย่างด้วยนะครับ การฝึกตัวนี้เป็นการฝึกที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งแต่มีเปอร์เซ็นต์ในการฝึกที่น้อยนะครับ เรามาพูดถึงตรงนี้เพื่อที่จะเอามาประกอบรวมกันเป็น 5 อย่างนะครับ 5 ประเภทในการฝึกไล่ตั้งแต่ Easy นะฮะ easy ก่อน สบายๆ ใช่ไหมครับ แล้วก็เป็น marathon pace marathon pace ช้ากว่า tempo นะครับ tempo อันที่ 3 ก็คือ threshold pace แล้วก็ tempo นะครับ อันที่ 4 นะครับ interval pace นะครับ การฝึกวิ่งลงคอร์ด 400 800 ไม่เกินพันนะครับ สุดท้ายก็คือ repetition นะครับ ก็คือการฝึกวิ่งสั้นๆ สไตล์นะครับ 100 200 เมตร 400 เมตร อะไรประมาณนี้ แต่เร็วมากๆนะครับ 5 อย่างนั่นเองที่เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้นะครับ เพื่อที่จะ เอาไปประกอบกับตารางที่คุยกันไปในคลิปล่าสุดนะครับ จะได้เข้าใจว่าอ๋อโอเค มันมีการวิ่งประมาณนี้นะครับคร่าวๆอยู่ 5 อย่าง อาจจะแยกลงไปได้อีกเยอะนะฮะ แต่ 5 อย่างเนี้ย เนี่ยแล้วก็ตามเปอร์เซ็นต์ของ intensity นะครับ ความเข้มข้น ความพยายามอะไรต่างๆ เพื่อเป้าประสงค์ต่างๆของ 1 2 3 4 5 เพื่อพัฒนาการวิ่งของเราในภาพรวมทั้งหมดนะครับ ในช่วงนี้ที่ก็ฝึกซ้อมกันอยู่ที่บ้านไม่มีงานไม่มีอะไรนะครับ แต่เราก็ยังมีความหวังที่จะได้วิ่งได้แข่งขันคู่แข่งหรือว่าแม้กระทั่งแค่กับตัวเองนะครับ ในวันหนึ่งนะครับที่ เรามีโอกาสที่จะได้ไปร่วมกันนะครับ ถ้าไม่มีงานแข่งไม่มีอะไรจริง ๆ เลยเนาะเราก็จัดเองก็ได้แหละหน้าบ้านอย่างเงี้ยนะครับ เราก็วิ่งหาที่ว่างๆโล่งๆวิ่งทดสอบตัวเองอยู่บ่อยๆนะครับ 10 กิโลเมตร half marathon หรือว่ามาราธอนนะครับ มีทีมงานหรือว่ามีครอบครัวอะไรก็ช่วยๆกัน <laughs> วิ่งไปกับวิ่งอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะพอจะจัดได้จัดแข่งขันให้ตัวเองได้นะครับ อย่างของผมเนี่ยในตารางมาราธอนเนี่ยมันมีการ วิ่งที่เป็นลักษณะของเหมือนลงงานลงแข่งอยู่ด้วยนะ ทั้ง 5 โล 10 โล half นะฮะใช่ไหมประมาณ 2-3 ครั้งเนี่ยที่จะต้องวิ่งแบบเหมือนงานแข่งเลยนะฮะอันนี้เราไม่มีงานเราก็ต้องจัดเองนะครับอาจจะมีให้รางวัลตัวเองบ้างนิดหน่อยนะครับ เพลินๆกันไปนะครับ ติดตามข่าวสาร ในงานวิ่งงานอะไรต่างๆ อยู่ตลอดนะครับเผื่อว่ามีสถานการณ์ดีขึ้นแล้วก็จะมีการประกาศเพื่อที่จะรับสมัครอะไรต่างๆนะครับ อย่างบางแสนอย่างเงี้ยก็คือเลื่อนการรับสมัครไปแล้วเนาะก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็รอฟังกันไป สถานการณ์โควิดก็แย่ลงเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้โหหนักเลยนะฮะก็อยู่บ้านนะฮะส่วนใหญ่ผมก็อาจจะซ้อมอยู่แถวบ้านนะที่สนามก็เว้นระยะห่างกันนิดหน่อยครับหรือแอบไปตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะวิ่งยาวก็จะวิ่งรอบศาลากลางรอบหมู่บ้านรอบตามถนนตามอะไรที่ ค่อนข้างที่จะห่างไกลจากผู้คนนะครับ เอาใจช่วยเพื่อนๆนะครับในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สีแดงสีแดงเข้มต่างๆนะครับ ก็ดูแลตัวเองกันก่อนนะครับ ซ้อมอยู่บ้านในบ้านได้ก็ซ้อมกันไปก่อน คลิปต่างๆ เกี่ยวกับการซ้อมในบ้านนะครับลู่วิ่งอะไรต่างๆนะครับ แนะนำการฝึกซ้อมวิ่งในบ้านเกม Zwift อะไรต่างๆนะครับ ลองดูในช่อง Run With Xa ได้เลยนะครับ มี หลายคลิปเลยนะครับเพลินๆนะฮะดูกันไปแล้วก็หาอะไรมาเล่นกันนะครับซ้อมกันไปวันนี้ Club 019 นะครับ ประเภทต่างๆของการฝึกซ้อมนะฮะมาราธอนของผมในปีนี้นะฮะ5อย่างก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับช่องทางในการรับฟังนะครับพอดแคสต์กันอีกครั้งหนึ่งนะก็คือ Spotify นะฮะ Apple Podcast และ Podbean นะครับมีหน้าเว็บไซต์ด้วยนะฮะหน้าเว็บไซต์ runwithxa.com นะครับตรงนี้สามารถที่จะเข้าไปฟังได้นะครับหรือจะฟังใน YouTube ก็ได้นะครับผมตัว Spotify หรือว่า Apple Podcast ก็ดีเหมือนกันนะ ฟังไปด้วยวิ่งไปด้วยฟังไปด้วยก็ได้นะครับ <laughs> เพลินๆนะครับผมมีอะไรแนะนำติชมกันเข้ามาได้นะครับพูดคุยกันได้นะครับเสมอนะครับแล้วก็มีช่องทางติดต่อ ด้านนี้นะฮะ มีอะไรก็พูดคุยสอบถามกันเข้ามาได้เสมอนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ